สวัสดีครับพ่อค้า พ่อค้าขายอะไรบ้างครับ
ขายไดโนเสาร์ มัด
มัดละกี่บาทครับ
มัดคอ
กี่บาทครับ
สามเก้าเท้าใส่
มีทีเร็กซ์ไหมครับ
มีทีเร็กซ์ หา
มีอะไรอีกครับ
มีทีเร็กซ์
ขอซื้อหน่อยได้ไหมครับพ่อค้า
แต่ว่ามึงยังมัดหนูนะ ถือไม่ได้ตกดอกนะ
สองตัวกี่บาทครับพ่อค้า
98
ลดให้หน่อยได้ไหมครับพ่อค้า
ได้อยู่นะ แต่ว่า
ถ้าลุงเอาไอศกรีมมาแลกไดโนเสาร์ได้ไหมครับพ่อค้า
แลกอยู่ เอาแลกเลย แต่ว่าไดโนเสาร์สีอะไรนะ นี่ เด็กข้ามาแลกไดโนเสาร์ ถ้ามาแลกไดโนเสาร์
ครับ